ภาพแม่งเบลอๆไว้ <laughs> ภาพแม่งเบลอมากเลยเอ้ยไหนไอ้กอนอยู่ไหนเจอ gen ไหนวะ
อ้าว
อุ้ยเฮ้ย
อันนี้มัน
ใครก็ได้ปะไม่ซ้ายก็ขวาตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Intruder ครับผมนะมากูไม่เป็นใครเลือกกูเลือกเองมาไอ้ไหนกูให้มึงเลือกอะการตัดสินใจนี้ของมึงเลยไม่ซ้ายก็ขวาอะเลือกมามึงเดินไป
เล่นไหมครับ
นี่เหรอไมค์ครับโอเคได้เลยครับมาตอนนี้3คนแล้วเอามาจานแดงจานแดงเข้าไหมจานแดงเรียบร้อยโอเคมากูไม่รอใครแล้วกูหนีแล้วตอนนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า
ไง
The Intruder ครับผมนะแต่กูเพิ่งรู้แม่งมี map อื่นด้วยเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรมีฉากอื่นอะ chapter อื่นกูเพิ่งจะรู้เนี่ยใครไอสัตว์ใครติ๊ก
เออเออเออ
hard กับติ๊กในแม่ <laughs> กูตีแล้วเฮ้ยไหนไปหาพ่อมึงอะยาซุมใจกูลุกอยู่ตะตุ่มเลยใครซน
ไอ้สอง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 ดิสองสองดิ เอาตัวมาอ๋อลิฟต์นี่มา
แล้วกูทำไมกูมาเห็นตู่จานแดงเนี่ย <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเหมืองกันนะโอเคมันมี4 generator แล้วเราก็ต้องไป โอเคต้องซ่อมนะซ่อม generator โอเคมาแล้วเรียบร้อย มีใครเล่นเป็นไหม
มีตู้ด้วย <laughs> มีตู้ด้วย
เฮ้ยมีตู้แอบได้ด้วยเหรอขอลองดิอ๋อ
จานแดงกูใช้เลย
โอเค นะเขาดูหน่อยสิมันต้องมีอะไรต้องทำหรือเปล่าอุ้ยมันมีล็อกเกอร์เยอะจังอะเฮ้ย
โอ้ เฮ้ยเจน
กูเห็นฝั่งนู้นมีควันนะเฮ้ยทำไม ภาพแม่งเบลอๆไว้ <laughs> ภาพแม่งเบลอมากเลยเอ้ยไหนไอ้กอนอยู่ไหนเจอ gen ไหนวะ
อ้าว
อุ้ยเฮ้ยไอ้ขี้มันมาได้ดิ
อันนี้มัน
ได้ไหม
<laughs> กูหนีเข้าตู้กันเลย
อ๋อกูเข้าตู้ต่อหน้าได้เลยนี่หว่า
ไหนอะ
เข้าได้กูเข้าเลยเนี่ยอ๋อมันอ๋อกูรู้แล้วนี่
อ๋อมันจะมาพังมันจะมาพัง
อ๋อมันมาพังตู้เหรอ
โอ้
ไอ้มันมีสัญลักษณ์เหลือง
ไม่พังเครื่องพังเครื่อง
อ๋อโอเค
กูอยู่หน้าเครื่องเลย
โอเคมันไปไหนละ
Hi.
<laughs> โอ้ยกูแตกไอ้ โอ้ยแอบโอ้ยเกือบแล้วกู
ๆไอ้เชี่ยบอลพากูแตกกับไอ้เหี้ยเลยไอ้เชี่ยบอลแม่ง
เข้าทันได้ก็วะ กูผิดอะไรกูยังโดนหลอกอยู่เลยเมื่อกี้
อ๋อมัน
ล่อกูไอ้เหี้ย
ซ่อมแล้วมันนับเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยมันไม่ซ่อมแล้วเสร็จเลย
อ๋อไอ้ด้านขวานะที่เขียนอยู่บอกว่า 18% นะเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้กอฟมึงเล่นเป็นเกินไปละกูยังไปไม่ถึงไหนเลยไปมึงดิ
เฮ้ยมันมาหากูแล้วมันหากู
โอ
ไปทาง
แล้ว
เคงั้นเดี๋ยวกูไปฟังละไอ้คีนี่มันฝั่งที่กูมาเลยว่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะน่าจะมีอ๋อนี่ไงเจอแล้วเฮ้ย
ซ้ายบอลไปทางขวา
คลิกอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ไปกล้องหกแล้วไปกล้องหกแล้ว
อ๋อ
กล้องหกคือตรงไหนอะ
มีกล้องด้วยเหรออุ้ยไอ้เคียระเบิดชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ย พังพังเกมพังเกม
ชิบหายแล้ว
นี่มันจะมืดหมดปะเนี่ยถ้ามันทำหมดอะ
พัง
กูไม่รู้
เฮ้ยมันมาแล้ว
พังกินใครอ่ะ
ตาแดงจะจุดตูดกูอยู่แล้ว
ไอ้กอนแม่งเกือบแล้ว
ไม่น่ามาหรอกมั้ง
เฮ้ยมันออกไปเลี้ยวขวา
โอเค ฮะออกมาด้วยขวาซ่อมเลยไม่สนลูกใครไอ้ก้อนยา
เฮ้ย
อ๋อ
นี่ไง
ไอ้บอส
กูโอเค
พัง
อยู่กูเหรอ
มาดูดิเพิ่มนะมันช่วยกันซ่อมได้วะด้วยความรวดเร็วอ่ะพี่กรณ์กู70แล้วอ่ะ80แล้ว
ได้ได้ได้
อุ้ย
โอ้โหซ่อมเอาพังรัว
ขอโทษ
ๆเอา
โอ้ยไอ้กอน ไอ้กอนมันมี2 ล็อกเกอร์นะ
อะไรอยู่นี่
นอน
โอเคโอเค
มันมี2ล็อกเกอร์เดี๋ยวมึงอยู่ล็อกเกอร์ใกล้ให้เดี๋ยวกูไปล็อกเกอร์ไกลก็ได้เดี๋ยวกูไปล็อกเกอร์ไกลให้
เฮ้ยแคมสี่แคมมึงเดินใหม่บอสไปทางมึงอ่ะ
อุ้ยทัน ทัน โอเคโอเคกู90แล้ว90แล้วจะ 100จะ100แล้วเพื่อน
ไปทางมึง
ไอ้กอนจะ100จะ100แล้วเพื่อนจะ
เอ้า
ไปก่อนไปอ่ะ
100ยังไอ้กอนยังอยู่ไอ้กอนยังอยู่
แคมหนึ่งไม่มีที่ไหนวะ
100เรียบร้อยเพื่อนเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
แยกกันซ่อมแล้วกันนะจะได้แบบเร็วๆหน่อย
ไปละ โอเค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 จะได้รวดเร็วนะรวดเร็วโอเคโอเคเฮ้ยมันมี stamina ด้วยนี่ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นทางขวา มี เดี๋ยวผมมาซ่อมตัวนี้นะมันมีกี่ตัวนะไอ้กอนมี5ใช่ไหมอันนี้เสร็จเป็น1เหรอเฮ้ยเอาอะแม่ง
ห้า
เนี่ยมาแล้วกล้องสาม
แต่กูไม่รู้ว่ากล้อง3คือตรงไหนเนี่ย
มันกลับไปแล้ว
แล้วกูก็ไม่รู้ กูเพิ่งรู้เนี่ยแม่งมีกล้องด้วยเนี่ยขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อนแป๊บนึงกู90แล้วน่าจะใกล้แล้ว
ไอ้กอนเนี่ยไอ้กอนไอ้กอนไอ้กอนกล้องสี่ไอ้กอนกล้องสี่
โอ้โห
อุ้ยเอ้าใครโดนวะ
ไอ้กอนหลัง
กูโทษโทษโทษ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนแต่รอดป่ะรอดป่ะ
เฮ้ย
ไม่รอด
นอนที่อะไรก็โดนเนี่ยมันยาอ่อนหรือมัน
เกิด ไอ้เหี้ยเกิด ใหม่ไม่ได้เหรอไอ้กอน
ต้องมาดูกล้องอะแบบไหนอะ
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ กูแอบทันโอเคเพื่อนเฮ้ยแม่ง
ที่
มีการกระโดดโชว์ด้วย
กล้องสามกล้องสาม
เดี๋ยวโชว์เฉยเลย
โอเคโอเคกูทำได้จานแดงยังอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าจานแดงก็ตายแล้ววะจานแดงอยู่กับมึงไหมเนี่ย
กล้องสามเหรอกล้อง
ดันแดงเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้อะ
เนี่ยตรงเนี้ยมีกล้องสาม
โอเคจานแดง
จานแดงอยู่กล้องสามเนี่ยแหละ
โอเคโอเคจานแดงถ้าเกิดจานแดงยังอยู่นะช่วยกันทำหากินนะโอเคนะมากูเสร็จแล้ว3เหลืออีก2อันมึงเสร็จกูมึงเสร็จกูแน่ไอ้เจียมเจียม
โหไอ้บอลวิ่งอยู่กล้องสาม
โอ้ โอ้ ยเรียบร้อยกูแอบแล้วไปเลยเพื่อนกูทัน
มันออกหน้าไป
มันไม่สามารถทำอะไรกูได้
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไปมันไปทางนู้นก็เรื่องของมึงกูไปทางนี้แล้ว
ก็แปลว่าเหลือตัวเดียวที่มึงแค่ต้องซ่อมอ่ะแค่นั้นก็จบละ
นะมาได้แต่ทำไมไอ้เหี้ยเลขเปอร์เซ็นต์ซ่อนเปอร์เซ็นต์ที่มันซ่อมมันไม่ขึ้นวะ
เอ้ยไอ้บอสมา
เฮ้ย อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูว่า
แม่งเอาจนได้
นั่งเมออยู่
ไอ้จันดงจันแดงไงจันแดงไงจันแดงมาด้วยเปล่า
ครบแล้ว
เอา
นี่ไอ้เหี้ยใครวะอ่ะมา4/4นี่ <laughs> ไอ้หัวตอนนี้ไอ้เหี้ยจานแดงชัวร์เลย <laughs> ที่ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ย
จริง
จานแดงชัวร์เลยไม่เป็นไรจานแดงผัดกันผัด
เล่นได้64 คนนะ
เออถ้าเล่นได้64คนกูพาเข้าเลยไหม
ผมเล่นที่อะไรมาราธอน
เออไอ้เหี้ยผีแม่งยิ้มเลยกวาดทั้งแถบเลย กูมาละไปละ
เดินเข้าลิฟต์ทำที่อะไร
เฮ้ยโอ้โหมันเปิดมามันเดินเลยเนี่ยก่อนอุ้ยเอ้าโห
เอ้าใครโดนนะ
เอ้าคืออะไรวะ เฮ้ยตูดกูใช่ไหมเออนี่ไงตูดกูนี่เองใครโดนไม่โดน
โอเค ไปยังมั้ง
กูโดน
ไอ้กอนอีกแล้วเหรอ
คือกู เดินยังไม่พ้นช่องเลยแม่งออกมาแล้ว
เฮ้ยมึงแบบต้องหูฟังดีๆอ่ะมึงต้องหูฟังฟังเสียงอ่ะ เสียงเออไหนทางนั้นแหละไหน โอ
โอ้โหไอ้บอสมึงโดน
้ย
มึงหลอกเอง กูโดนมึงหลอก
โดนหลอกก็เหี้ยแล้วกูก็เดินไปกูก็ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันอะยังไม่อยากทำเหี้ยอะไรดูกล้องกัน2คนแล้วอ่ะ
มึงเหลือคนเดียวแล้วมึงรู้ปะ
จริงปะเนี่ย
จริงพอน้องเขาออกไปแล้วเหรอ
มึงก็ดูเลย
ไอ้เหี้ยน้องคนนั้นก็ตายด้วยเหรอเอาไอ้เหี้ยไม่ได้โหลดเข้าแมปมาเหรอ
ไม่เขาออกแล้ว
อยู่
น้องเขาออกไปแล้วทิ้งกูไว้คนเดียวอีกแล้ว
มันพังเครื่อง
ไอ้เหี้ยมาทิ้งไว้กูคนเดียวทำเหี้ยเลย
อยู่ห้องสี่
ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอะมาพยายามสุดตัวแล้ว
ห้องสองทางเริ่มต้นเลย
โอเคงั้นก็คงใกล้ๆกูละมั้งอ่ะมาใกล้แล้วอีกนิดนึงเรียบร้อย ขึ้นละอ่ะตอนนี้ 30% แล้วอ่ะเดี๋ยวกูลองเล่นคนเดียวแม่งเลยมาไอ้เหี้ย
บอยว่า
100มันจะยากเกินไปมากเลยอะ
คุณรถผีจะมานะ
เอ้ยไม่มาหรอก อ๋อ
ว่างั้นแหละ
โอเคมันมาจริงมันมาจริง
มันกระโดดโชว์บนเครื่องด้วย
เป็นอะไรถึงมากระโดดโชว์วะไอ้ที่มันขึ้นช้ามากเลย 35% เองอะ
โดน
อ่ะเสร็จแล้วเอ้า
อืมระเบิดตอนหน้าต่อตา
เราแต่แล้วเฮียละ
มีระเบิดโชว์อีก 41% แล้วอะ กูจะแบกด่านนี้ให้เองโอเคกูจะรีบๆซ่อมไปดีให้มันจบๆไป แล้วก็จะได้รีบๆหนี
กูว่าก็ไม่ไกลเท่าไหร่
โอเคตอนนี้กูอยู่ที่
คือกูว่าก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
90% แล้วน่าจะทันอยู่
ระวังอยู่กล้องหนึ่งว่าตะกี้
โอเคเสร็จแล้ว
อยู่แถวกล้องห้าอ่ะ
หนีแม่งมากระโดดโชว์กูอะแม่งไปแล้วไปนะไม่เดินกลับมานะไม่นะ
มันติดตู้
เฮ้ยมึงอย่าทำแบบนี้ดิ
<laughs> ติดไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ <laughs> แล้วกูจะไปไหนอะ เฮ้ย
อย่างรู้ว่า
ไม่เอาอย่าติดตู้
เอาออกดิมึงแล้วออกมาดิ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมึงหลอกกูเข้าไปแล้วมึงก็อย่านะเอ้ย
เอาเฮ้ยมันโดด
เฮ้ย
อย่างหลอน
กูเข้าก่อนเลย เออไปกลับไป มึงกลับไปที่ของมึงเถอะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่มันกลับโอเค
โอเค
รอดไอ้เชี่ยแม่มีการมาล้อหลอกกูด้วยเรียบร้อย เสียงเหมือนใช่นะ
อยู่กล้องหนึ่งอ่ะ
เสียงเหมือนใช่นะแอบก่อนเลย ไอ้ผีพวกนี้ไม่โอ้โหกูกำลังจะด่าแม่งโง่เลยไอ้ผีพวกนี้มันก็โง่เลยนะแบบเข้าตู้ต่อหน้าแต่ก็ไม่เห็นนะ แม่ง
ทำเองไม่เห็นหรือเปล่า
<laughs> สรุปทำเป็นไม่เห็นนะกูกรี๊ดเลยนะไอ้เหี้ยตอนนี้96แล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง ถ้ามันครบ100แล้วกูต้องทำไงครบ100นี่คือผ่านเลยวะหรือกูต้องมาวิ่งเล่นอีกเนี่ย
ต้องวิ่งไปทางออกหรือเปล่า
น่าจะ
ไอ้เหี้ยสรุปว่าแม่งครบ100แล้วกูต้องวิ่งหนีผีอีกไอ้เหี้ยแม่งชีวิตแม่งท้อหนักกว่าเดิมอีกไปซ่อมมันอื่นที่มีค่ามากกว่าอันนี้
วิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้ชิบหายแล้วทางนี้
มึงวิ่งเข้าลิฟต์เลย
ไอ้เก่า
เข้าลิฟต์เลย
โอ้นับเวลาถอยหลังด้วย
แล้วลิฟต์อะ แล้วลิฟต์ดูอะ แล้วลิฟต์ดูอะ มันมีเวลานับถอยหลังชิบหายแล้วแล้วลิฟต์กูอะ
มองไม่เห็น
โอ้แล้วไฟดับหมดเลย
กูมองไม่เห็น
กูเจอแล้วโอ้โหกูโคตรฟุกเลยกูมาถูกทางนะกูวะ <laughs> กูโคตรฟุกเลยเนี่ยจบ
กระทับ
เฮ้ย
มันปลอมเสียงอ่ะ
เอ้า มีรปภด้วยอ่ะ เขาบอกให้รอไม่ทันแล้วกูไปก่อนแล้วมันหรือมันเป็นผีวะอุ้ย
เออมันปลอมตัวได้
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์มีให้เลือกอุ้ย save กูเป็นคนดีต้องช่วยดิวะ
ไม่ถ้าเป็นกูจะไม่ save
เฮ้ยกูเป็นคนดีกูต้องช่วยดิไอ้ที่หน้าตามึงดูดิมันหน้าตาแม่งเป็นอย่างเงี้ยไม่ช่วยได้ไงอ่ะหน้าตามันโคตรตื่นตระหนกเลยอ่ะดีนะแม่งความเป็นคนดีในใจอ่ะเนี่ยอ่านแชทดิ นี่พี่ชนะโอ้โหมันเขาบอกไม่ใช่ผีโอ้โหกูไม่คนดีจัดอ่ะมาเสร็จแล้วหนึ่งอันไปอีกอันดิ มันมีอีกด่านนึงนี่มาอันนี้มีคนเข้าไปแล้วใครไม่รู้เดี๋ยวรอห้องต่อไปนะแต่มันเล่นได้แค่4คนนะดิชิงกันเข้ามาแล้วกันนะ มีอยู่สองคนเนี่ยสองคนเนี่ยชิงๆกันเข้ามานะ
มึงไม่ยอมเข้าอ่ะก็ส่งติ๊กให้อยู่
ส่งซิก กูไปละส่งซิก นี่เอาวะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ทัน
เอากล่องดิ
ไอ้กูเข้าแล้ว
ไอ้แม่งเราหลอกกันทำไมวะหลอกตัวเองกันน้องคุกไม่ได้เข้ามาน้องคุกพี่ขอโทษ แต่เรื่องวันนี้ต้องแข่งขันกัน โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ ไอ้ที่นี่จะเหมือนอันแรกเลยวะเนี่ยที่กูต้องรับโทรศัพท์ไปเรื่อยๆอ่ะ กูใช่แน่ๆเลยวะ
กูว่าใช่
แล้วระหว่างนี้กูต้องทำไงอะดูกล้องใช่ไหมเนี่ยนี่ไงไอ้เฮียนี่ชัวร์เลยนี่ไงไอ้ไนท์เจอแล้วเจอกล้องแล้วเพื่อนโอ้โหแม่งเหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลย
แล้วกล้องเราอยู่ไหนเออมันอยู่กล้องหกอยู่
กล้องหกแล้วกล้องหกกูต้องแอบหรือเปล่าเอ้ยไม่ต้องหรอกมันไกลไปมันไกลไปเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมาห้องเก้าอะให้ปิดไฟแล้วเข้าตู้โอเคห้องเก้าอะแล้วถ้าเกิดมันปิดไฟให้กูเองอะ
เอาออฟ
เอา power เอา
แล้วถ้ามันปิดไฟให้กูเองอะทำไงอะเปลี่ยนฟิวใช่ไหมเปลี่ยนฟิว
power เอา
สวิตช์
ไหนอะเปลี่ยนตรงไหนอะ
ฟิวอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้เนี่ยฟิว ไอ้เหี้ยที่เป็นแผงๆเนี่ยกูคุ้นๆหน้าตาอยู่นะแต่กล่องฟิวอยู่ไหนนี่ปะนี่แน่ๆกูว่าใช่แล้ว
เออนี่ลองใส่กล่องนี้
เรียบร้อยใส่แล้วไม่เห็นเปิดเลย
สวย
เอ้าไม่เห็นเปิดเลยอะ
เอา
เฮ้ย
เออ
ชิบหายแล้วอันนี้แปลว่าอะไรอะ
อะไร
เจอกันในตู้
อันนี้ แอบตู้เหรอ
เจอกันในตู้
แอบตู้ไม่สนกูเข้าตู้อะ <laughs> ชิบหายแล้วพัง
เอาตู้กูอยู่ไหน
หมดแล้วพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอามาต้องอยู่ตู้นี้
แล้วใคร <laughs> กูแอบอยู่ไอ้ไหนก็บอกให้ไปกดปุ่มเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ต้องแอบปุ่มนี้เหรอปุ่มนี้เหรอ ปุ่มอ๋อนี่อันนี้แน่ๆเลยกูกดแล้ว เฮ้ยดับแล้วอันนี้คือเปิดไฟยังวะ
ดูแม่
ได้ละ
เฮ้ยได้แล้วโอเคเพื่อนไปดูเลยไอ้เหี้ยแม่งดอง
ยัง โอ้ยกองเก้ากองเก้าสักกองเก้า
<laughs> อะไรนะไอ้มึงรีบเข้าทำเหี้ยอะไรไม่ช่วยกูดูกันนะ
กองเก้าไอ้สัตว์ดูเหี้ยอะไร
โอ้ยเจอกัน
อ๋อโอ้โหกองเก้าปิดไฟเข้าตู้ก่อนไม่มีใครปิดไฟเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เนี่ย
<laughs> ไอ้สัตว์ทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกูล็อกเกอร์อยู่ไหนมั้งเนี่ย
เออล็อกกัน เอ๊ะแต่กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเพื่อน
ทันเหมือนกันกูขึ้น80แล้วเนี่ยแล้วกูไม่รู้ด้วยสัญญาณคือไปดีไม่ไปเนี่ย
กูเหมือนกัน
ไม่วะ
เฮ้ยกู
เดี๋ยวกูตาย
ไม่ไหวแล้ว
82
แล้วไอ้สัส
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องเปิดแล้วว่ะไอ้ที่มัน90แล้วว่ะ
มึงออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
94 94แล้ว 94แล้วกูออกมาแล้วทำไงต้องดูกล้องดูกล้องดูกล้องรถดูกล้องรถป่วย
ออกมาเร็ว
โอ้ย
ขอดูกล้องหน่อยโอ้กูแตกเลย
เกือบแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยดูไม่ทันสติแตกแล้วสติกูฟันเฟืองแล้วไอ้เหี้ยมากูเป็น wash machine ให้มา ดูให้
เฮ้ย อันนี้ล็อกเป็นอย่างนั้นเอาไป
กดตรงนี้ก็ได้นะ
พวก
ไปกดปุ่ม
มึงยังรอดอยู่ไหมพวกมึงยังรอดอยู่นะ
เราเดี๋ยวเรา
โอเคโอเคมา
ดูกล้องเก้าอยู่
โอเคเดี๋ยวกูดูให้เอากูดูให้ฮะ
กล้องสี่วะ
โอ้ยกล้อง7ว่ะไอ้ที่หน้ามันยูเลย <laughs> กล้อง7แล้วหน้ามันยูด้วย เฮ้ยไปกดปุ่มหน่อยคนนึงไปกดปุ่มหน่อยจ้า
อ่ะกดตรงนี้ไม่ได้ด้วยอ๋อต้องกดที่มีไฟสว่าง
ปุ่ม
ไปไหนวะ
ตอนนี้อยู่กล้อง4จ้ะ
มีตาเดียวแหละไอ้เหี้ย
เออแม่งขยิบตาให้เหรอ
อ๋อมันหันข้างนี่หว่า
อ๋อเทคนิคหันข้างเหรอเฮ้ยแม่งก็ดีเหมือนกันนะไอ้หายไปแล้วอยู่กล้อง 3
กล้องเก้าไม่มี
อยู่กล้อง3กล้อง3ไม่เป็นไรไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ รอได้รอได้
นั่นคอมันเหรอนะ
เออนี่จะเป็นของเป็นเอี้ยวกันวะ <laughs> มึงใช้การเรื่องแปลกๆมึงเหมือนมันไม่ใช่คนเข้าไปทุกทีทุกที หายไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กล้อง5หนักเลยไอ้เหี้ยอารมณ์เหมือนคนเซลฟี่ไม่เป็นน่ะ <laughs> หนักเลยอาการหนักแล้ว โอเคไม่มีอุ้ยแต่กูได้ยินเสียงใครเคาะวะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงมันมีใครมาเคาะประตูนะเออลองไปเปิดดิเปิดได้ปะ
เดี๋ยวไปเปิดให้นะ ไปใช่ไหม
อุ้ยมันเปิดประตูมากูได้ยินเสียงมันเปิดประตู
น้องน้อง
อุ้ย
กูได้ยินเสียงมันเปิดประตู
น้องแอบเร็วน้องแอบเร็ว
อุ้ย
<laughs> มันเดินเข้ามา
มันเดินเข้ามาแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
มันเดินมาแล้ว <laughs> มันดูอยู่มันมองอยู่มันเดินไปข้างในตรงกล้องข้างในกล้อง มันเดินไปตรงกล้องแล้วเอ้ยไอ้กอมมึงรอดได้ไงอะ
โดน
กูไม่น่ารอดแล้วล่ะเพื่อนเฮ้ยรอดอยู่
เอ้ยรอดเฉยเลยไอ้กอมมึงแอบตรงไหนอะ
แอบตู้นอกเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีเทคนิคว่ะ
มันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว กล้องไหนคือเปิดประตูวะ
ห้องหนึ่งนี่หว่า
เออนี่กล้องไหนคือเปิดประตูไม่รู้ไอ้ก่อนเปิดประตูมันอยู่กล้องไหนวะกล้องหนึ่งปะหรือกล้องสอง
กูมองไม่เห็นแม่งด้วยซ้ำ
จำไม่ได้ เออกูก็ไม่เห็นเหมือนกันโอ้โหเหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยกล้องเชี่ยอะไรนะกล้องหนึ่งเหรอหรือกล้องสองอ๋อกล้องสองไอ้กอนลองดูดิแม่งยิ้มแฉ่งเลยเหี้ย
สอง โอเค ไม่งั้นน่าจุ่มกล้องอะ
<laughs> ยิ้มแฉ่งเลยสัส
เฮ้ยได้ยินเสียงวะไม่ใช่กูหลอนเนี่ย
จริงได้ยินเสียงเหมือนใครดอกบาสอะมึงได้ยินปะเอ้ยแต่มัน6 โมงนะแปลว่าอะไรชนะดิ
ใช่เหรอนี่ไฟไนท์อะนะ
จริงต้องชนะแล้วอู้ไอ้เหี้ยมันกล้องเหี้ยอะไรกล้องหนึ่งไอ้กล้องดูดิ อันนี้แม่งไม่ได้แค่จุบกล้องมันทะลุแม่งมุดเข้ามาแล้ว
เดินแยกแล้วไม่งั้นตู้เอ้ยมีมา
หายไปแล้วอ๋อนี่ไงเออเนี่ยกล้องหนึ่งมาแล้วกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งนี่แหละกล้องหนึ่งเนี่ยมันจะมาหามึง
มึง น้องรีบแอบเร็วน้องน้องแอบ
แอบเลยน้องน้องน้อง
น้อง
<laughs> เอ้ยน้องแอบแล้วแอบแล้วแอบแล้วโอเคมาแล้วมาเรียบร้อย
น้อง น้อง
มาแล้วเรียบร้อยมึงเต็มตัวโดนเต็มตัวโดนครุ่นตูดเดี๋ยวมันจะเดินผ่านหน้าจอในอีก3 2เออนี่แม่งมาก่อนกูพูดอีกโอเค
เดิน เดินดูแล้ว
มึงเช็คใครก็ไม่เจอหรอก
เดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว
ลูกน้อง ของกูมันแอบดีลูกน้องของกูแอบดีไม่มีใครเจอหรอก เอ้ย 7 โมงเรียบร้อยเอ้ยอันนี้แปลว่ากูชนะแล้วใช่ไหมจบนะบอกแล้วมันก็ไม่ได้ยากหรอกใช่ไหม
7 โมงแล้ว แล้วเราเล่น easy
เออแต่เราเล่น easy พูดเยอะไม่ได้หรอกเราเล่น easy นะ